นี่นะ เอามาใกล้ๆเนาะ จะตกไหมเนี่ย ไม่ตกนะครับไม่ตกนะ ถือได้เลยนะฮะตรงนี้ เสียงใสมากนะใสปิ้งเลย อันนู้นก็เรียบร้อยนะฮะเทสเรียบร้อยชาร์จแบตเรียบร้อยส่งพร้อมส่งลูกค้าเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะพร้อมส่งค่ะ
นะฮะ อ๋อตอนนี้ อันนี้เป็นเป็นรุ่นขายดีเลยใช่ไหมรุ่นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะรุ่นสร้างชื่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลือนามของร้าน
ใช่ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทแถมไมค์ดีๆสองตัว
ใช่ค่ะ แล้วจัดโปรส่งฟรีนะคะพี่ นี่หนูส่งฟรีนะ
เอ้าเหรอ
ใช่
โอ้จัดโปรส่งฟรีด้วย
ใช่ตัวเนี้ยคือคือพี่อะไรที่เป็นตัวเดียวส่วนใหญ่หนูจะจัดโปรส่งฟรีแต่อะไรที่มันเป็นสองตัวอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
บางทีหนูส่งฟรีไม่ไหวสองตัวหนูขอคิดลูกค้าแค่ตัวเดียว
ไม่ไหวใช่ แค่ตัวเดียว
สองตัวหนูฟรีให้หนึ่งตัวแต่อีกตัวหนูขอคิด
อ๋อ อ่าฮะ เราจะคิดตัวที่เบาที่สุด
ไม่ไม่ไม่บางทีนะตัวแพะหนักนะสมมุติว่าค่าส่งห้าร้อยหนูก็คิดห้าสี่ร้อยเองนะ
<laughs> ฮะ อืม เออ
คือหนูช่วยหนูช่วยลูกค้าตัวหนึ่งมันมันมันสองตัวใช่ไหมคะ
ช่วยลูกค้านะ นะฮะ โอ้โหนี่
เพราะบางทีเราบอกโอ้โหลูกค้าอุตส่าห์โทรมาสั่งเราก็
ใช่ไหมมาเรามาดูนี่กันดีกว่า
เราก็ต้องช่วย นะคะ
อา soundbar รุ่นเล็กเมื่อกี้เราดูรุ่นใหญ่ไปแล้วตรงนี้นะ
ใช่หนูเอานี่ลงดีกว่า
เราเราดูรุ่นใหญ่แล้วเราก็ออกทะเลไปดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยนะ
ได้
เราก็เลยจะมาดูตัวเล็กๆราคาอันนี้ของอะไรฮะเนี่ย
มานี้มา อันนี้ Music ดี เจ ค่ะ
Music ดี เจ โอ้โห
หนูเอานี่ออก
อันนี้คืออันนี้คือตัวใหญ่หน่อยเนาะ
ใช่ตัวใหญ่หนูเอาออกกัน
อันนี้เราทำรีวิวไปแล้ว
ใช่
ก็ไปดูที่คลิปเก่าของผมนะไอเชฟล่าตัวนี้นะฮะ มันเหมือนรถเลยนะเชฟล่าเนี่ยอ่า อ่าอันนี้ ดี เจ Music
อันนี้ก็เหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นทีวีตัวเล็กลงหน่อย
โอ้ตัวใหญ่ๆก็ได้นะผมว่าต้องลองดูเสียง
นี่ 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 ก็ได้อ่ะ
อืม
บางคนแบบไม่ชอบยาวมากอะพี่
นี่นะฮะ อันนี้เราก็
เจ็ดสิบ
ถ้า ถ้าเป็น soundbar เนี่ย เราก็
เจ็ดสิบแปดเซน
เจ็ดสิบแปดนะฮะ
อันนี้เหมาะกับทีวีบ้านทุกบ้านต้องมีทีวี
ผม ฮะ
แล้วถ้าเกิดเราไปเล่นในดอกทีวีมันเดี๋ยวทีวีดอกแตกไม่คุ้มกันซื้อซื้อลำโพงไปต่อดีกว่า
อ่า
นะคะอันนี้ก็ถูกแยกระหว่าง sub กับดอกนะ
มันมีช่องเสียบเป็นอะไรฮะ รุ่นนี้
optical
โอ้มีทุกระบบอีก
เดี๋ยวก่อนนะ
ผมหารูเสียบไม่ค่อยจะได้เลยนะ
บาสบาสอยู่อ้อนี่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 
อ๋ออยู่ตรงนี้ อ๋ออยู่ตรงนี้มันซ่อนตรงนี้
ใช่ซ่อนไว้
เออมีหมดเลยนะฮะเอ
เอ ยู เอ็กซ์
ยู เอ็กซ์
Optical
Optical
ใช้ใช้สายใช้สาย Optical
อ่าเพราะเดี๋ยวนี้ทีวีก็มีหมดแล้ว
ใช่
นะ เอ ยู เอ็กซ์ ที่แน่ๆแบบ Basic Basic เอ ยู เอ็กซ์ ต้องมีอ่ะ
เอ ยู เอ็กซ์ ต้องมี แต่ตอนนี้ที่สำคัญสุดอะไรรู้ป่ะพี่บลูทูธ
Optical ถึงไม่มีก็เอ ยู เอ็กซ์ ฮะ บลูทูธอันนี้
เพราะทีวีมันยิงบลูทูธแล้ว
อันนี้เกาะบลูทูธได้ด้วย
ได้
โอ้ นะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะหนูต่อยังไง ผู้ช่วยจ๋าผู้ช่วยมาต่อยพี่หน่อย
เนี่ยดูซับนะฮะ ดี เจ Music Music ดี เจ นะฮะ
ในกระเป๋าเอ๋กระเป๋าเอ๋
มีเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยเหรอฮะเอ้าอยู่ข้างๆนี่เหรอ
ได้ทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ
ผมนึกว่าหน้าแตกซะแล้วไม่มีที่เสียบ ยู เอส บี แน่กำลังจะทับถมกันเลยนะฮะ นี่อ๋อ
มีหมดทุกอย่าง
อ๋อมันอยู่มันมันแยกเนาะ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะนี่เท่าไหร่ฮะเนี่ยก่อนฟังเสียงเราคุยราคาก่อนดีไหม
ปกติปกติหน้าร้านหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
บอกว่ามา
ปัดเศษปัดเศษไปซะ เหลือเก้าร้อยเก้าสิบ
ถึงขั้นตายเลยนะคะ
ฮะไม่ได้นะฮะอันนี้ล้อล้อกันเล่นนะฮะอย่าคิดเป็นจริงเป็นจังนะฮะ
ถ้าเกิด หนูให้อยู่ในราคาพัน พันเท่าไหร่ดีล่ะ
เดี๋ยวก่อนก่อนจะพูดนี้ต้องเอาเครื่องคิดเลขมาจิ้มก่อนนะฮะเดี๋ยว่
ใช
พูดราคาผิดไปมันเป็นหลักฐานเลยนะฮะ แล้วลูกค้าจำราคานั้นทันทีนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคิดสดๆเลยไม่มีสคริปต์เลยนะคะเพราะพี่เขาไม่เคยให้หนูตั้งสคริปต์นี่สด
คิดค่าขนส่ง คิด เดี๋ยวนะ คิดค่าขนส่งคิดอะไรให้พร้อมก่อนนะ
ๆค่ะ
เพราะถ้าคุณบอกไปนี่เขาจำคลิปปุ๊บเขาเอาเอาราคานั้นทันทีนะฮะ โอ้โหคิดโอ้โหคิดหนักเลยฮะคิดหนักเลยฮะ ใจเย็นนะฮะอันนี้มีลำโพงหลายตัวนะฮะผมก็ดูก่อนมีมันมีซับตรงนี้ด้วย จิ้มออกมาแล้วก็ได้ราคาพิเศษเป็น สามพันห้าร้อย นะฮะ
หนูให้ไป พัน หกร้อยเก้าสิบไม่เอาดีกว่าพันหกพันหก
พัน ไม่เอาดีกว่า พันหก
อืม
แต่ผมกำลังจะถามว่าแล้วเก้าสิบมีไว้ทำไมมีเป็นค่าส่งเนาะ
คือหนูต้องบอกก่อนว่า เออพันหกเก้าสิบดีกว่าเป็นค่าส่งด้วยเพราะว่าหนูเมื่อกี้หนูยังไม่คิดค่าส่งเลย
ใช่ใช่ ใช่ยังไม่ได้คิดค่าส่ง
แล้วค่าส่งเราคิดไปมันเป็นสองชิ้นนะพี่ตัวนี้มันไปเป็นสองชิ้นมันรวมกล่องไม่ได้
ฮะ ใช่ ใช่
มันถูกส่งค่าส่งเป็นสองชิ้นนี่หนึ่งชิ้นนี่หนึ่งชิ้นใช่
มันมันเป็นสองชิ้นใช่ป่ะ มันเป็นกล่องมันจะมีสองชิ้นอันยาวกว่าอันอันเล็ก
ใช่ เพราะว่ามันใส่รวมกล่องไม่ได้ไงพี่เดี๋ยวรวมกล่องแล้วกระแทกแตก
อืม ใช่
อ่ามาถึงต้องแยกเป็นสองกล่อง
เออนะให้ค่าขนส่งเจ๊หน่อยแล้วกัน
ใช่นะพันหกเก้าสิบ
พันหกก็ถูกแล้วตอนนี้เนาะถูกมากแล้ว Soundbar ที่ไหนราคาพันหกเก้าสิบพันเจ็ดอ่าว่างั้นอ่ะ
พันพันหกเก้าสิบ
พันเจ็ดทอนสิบบาทอ่าพันหกเก้าสิบส่งฟรี
ส่งฟรีให้อ่าส่งฟรีให้อ่า
หรือจะให้พันเจ็ดก็ได้แล้วจะใส่เงินทอนเหรียญสิบไว้ติดไว้ให้ นี่นะฮะ
นี่ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะเสียงพี่ดูสิ
นี่นะฮะ นี่นะฮะ
ย้ายออกแล้ว เขาบอกว่าย้ายอยู่แล้วใช่ไหม แต่หนูไม่รู้ว่า
นี่นะฮะเป็น soundbar นะฮะ ต่อทีวีได้ฟังเพลงได้บลูทูธได้นะฮะ
ค่ะ
อาเจ๊เชิญเชิญก่อนเลยครับเดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวผมดูนี้ก่อนพอดีมีลูกค้ามาแล้วนะฮะ
ค่ะพี่ดูกันนะ
ผมก็ลองไปด้วยไม่เป็นไร นะฮะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนเพลงหน่อย เอาเบื่อแล้วเพลงนี้เอาเป็นเพลงหน้าๆบ้าง เหมือนกับเพลงหนังนะฮะอ่า volume อยู่ไหนวะเนี่ย อ่า volume คือก็คือปุ่มเลื่อนเพลงนะฮะกดค้างไว้แล้วก็ขึ้นขึ้นลงเรา นี่นะฮะอันนี้เพิ่มลดเสียงนะฮะ เราลองมาฟังเพลงคล้ายๆเพลงหนังกันดูนะฮะ ผมเพิ่มเสียงหน่อยนะเสียงเพิ่มได้เยอะเลยเท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย เสียง โอ้ได้เยอะนะอันนี้ยี่สิบสอง ไม่รู้มีถึงเท่าไหร่นะ อ่ะ ก็ฟังเพลงได้นะฮะพันหกร้อยเก้าสิบบาทเอง ต่อกับทีวีนะฮะ ดูหนังได้เลยนะฮะ ทางนู้นเขามีลูกค้ามาเทสเครื่องเสียงฮะก็ลองกันไป <laughs> ผมก็ลองตัวนี้กันไปนะ <laughs> อ่า
สวัสดีค่ะ เห็นไหมเสียงแจ่มจรัสมากๆนะคะ ปรับเบสไมค์แหลมไมค์
อ่า
echo ไมค์ delay ไมค์และ increase ไมค์ได้ทุกอย่างนะคะ
อันนี้เราลอง soundbar ตัวนี้นะฮะ ทางซ้ายมือของผม
ทดสอบสวัสดีค่ะ
ก็ลองเสียงนะฮะตรงนี้ ทางขวามือผมก็ลองลำโพงนะฮะ นะฮะตรงกลางนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อนะ <laughs> เยอะไปหมดเลยอ่ะผมลองนี้ก่อน บึ้มบึ้มดีนะฮะ เสียงใสมาก
ฮัลโหล test หนึ่งสองสาม test หนึ่งสองสาม
นะฮะ เอามาใกล้ๆเนาะ จะตกไหมเนี่ย ไม่ตกนะครับไม่ตกนะ ดูได้เลยนะฮะตรงนี้ เสียงเพลงเอาที่มันบึ้มบึ้ม ก็ยังอยู่นะนึกว่าจบเพลงแล้ว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า อยู่ไกลๆก็ได้ยินนะฮะประมาณนี้นะฮะนั่งดูทีวีคงไม่ดังไกลกว่านี้นะฮะ เสียงดีนะฮะอยู่ไกลๆนะนั่งนั่งถ้าดูทีวีก็ดูประมาณระยะนี้เนาะ
เนี่ยราคาเนี้ยกำลังดีค่ะพี่
โอ้โหเนี่ย
แต่พี่อย่าลืมนะว่าตรงเนี้ยของหนูลานกว้าง
ใช่
แต่เวลาอยู่ในบ้านเราอยู่ในห้อง
มันมันจะเป็นห้อง
เพราะฉะนั้นเสียงเบสอ่ะมันจะแน่นและตึ้งกว่านี้ คือในราคาแค่นี้หนูเชื่อว่าจับต้องได้เลย
นะนี่นะ ใช่ใช่
สวัสดีครับเช็คหนึ่งสองทดสอบ
ใช่ทุกอย่างได้หมดทุกอย่าง
ทดสอบทดสอบ
แหมเมื่อกี้ผมกำลังจะบอกว่าผมลองเครื่องเสียงอยู่นี้ฝั่งนี้ก็ลองไมค์ลองเครื่องเสียงฝั่งนี้ก็
เช็คเช็คหนึ่งสองสาม
test เครื่องเสียงโอ้โหตรงกลางก็ขายไมค์กันอีก โอ้โห รอบตัวผมขายกันหมดเลย นี่โอ้โหมีรถอ๋อไม่ใช่นึกว่ารถขนของ <laughs> นะฮะโอ้เสียงดีมากเลยนะ พันหกร้อยเก้าสิบบาท
ในราคาแค่นี้ใช่
ไม่อ่าฟรีค่าส่ง
มีค่าส่ง
อืมโอ้โห ดูหนังได้เลยนะฮะ นี่ผมเปิดผมเปิดเสียงยังไม่สุดเลยนะ ยี่สิบสองเอง เสียงใสมากนะใสปิ้งเลย